ถามเรื่องช่วงหลังเห็นโพสต์รูปว่านั้นกำลังฟิตซิกแพค
อ๋อ <laughs> ใช่ครับก็ฟิตสำหรับหนังเรื่องนี้ด้วยเพราะผมก็ พอดูแล้วก็แสดงในเรื่องนี้ด้วยครับ
เป็นยังไงครับมันยากง่ายยังไงบ้างกับฟิตซิกแพค
ในการฟิตหุ่นเนี่ยผมว่ายากมากครับเพราะต้องตื่นเช้าต้องมีวินัยนะฮะต้องคุมอาหาร ต้องออกกำลังกายและอีกที่ยากที่สุดก็คือ ต้องงดสุราสักพักหนึ่งด้วยนะฮะ
อืม
<laughs> แต่ก็ทำได้ครับเพราะว่ามันไม่ยากเลยถ้าเราตั้งใจจะทำ
ตอนนี้คือเริ่มมาละ
เริ่มมาแล้วครับนิดๆครับมาแล้วฮะ
เป็นยังไงบ้างพอมันเห็นวิแวว
<laughs> ยังขึ้นมาบ้างฮะเดี๋ยวในหนังนี้น่าจะได้เห็นกันแน่ฮะ
อืมจริงๆมันหนักขนาดไหนเพราะว่าเราเองไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเท่าไหร่
จริงๆแล้วผมจะไปทาง cardio มากกว่าแต่ไม่ค่อยได้ ยก weight หรืออะไรเนี่ยแต่ทีนี้ก็ได้ ฟิตหุ่นแล้วก็ได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น bodyweight อะไรอย่างเงี้ยครับก็เนี่ยแหละ
เห็นแฟนๆหลายคนแซวกันเยอะว่าอยากเห็นซิกแพคของพี่เดย์อะไร
โอเคครับก็เดี๋ยวได้ดูนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะถอดเสื้อให้ดู <laughs> ไม่ใช่ตอนนี้นะ
จริงๆเข้ายิมหนักขนาดไหน
<laughs> ก็เกือบทุกวันครับก็เกือบทุกวันก็ประมาณ2 ชั่วโมงครับเกือบทุกวัน
เรียกว่าตอนนี้คือเอาจริงเอาจัง
ครับผม
มันเริ่มมาจากอะไรถึงอยากแบบหันมาฟิตซิกแพค
เพราะว่าพี่ทอมบอกว่าเฮ้ยฉากเนี้ยมันจะมีถอดเสื้อนะผมเลยโอเคงั้นเดี๋ยวกูต้องไปจัดการแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่ามันเริ่มมา
ตอนนี้คือควบคุมทุกอย่างหมดเอาของอาหารก็ต้อง
<laughs> ดูด้วยครับดูด้วยก็กินคลีนแล้วก็พยายามกินโปรตีนในระดับที่เราต้องการให้ดีที่สุดเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อ
ไอ้อย่างมันมีปัญหาไหมล่ะครับเพราะว่าเราเอาเองก็งานเยอะเหมือนกันแล้วพอมาลดมาทุกอย่าง
มีปัญหานิดนึงมีปัญหาเพราะว่าเราต้องนอนดึกแล้วก็อาจจะต้องตื่นเช้าอย่างเงี้ยแต่ก็จะพยายามจัดเวลาให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าถ้านอนไม่เต็มที่ไปยกเวทอะไรเนี่ยโหหน้ามืดตาลายได้นะครับ
หนึ่งสองเรียกกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ